มีเงินแค่ หกสิบ บาทก็สามารถจุ่มของใน Pop Mart ได้แถมได้ตังค์คืนด้วยบาทหนึ่งเฮ้ จุ่มอะไรหรอมาดูกัน กับ Pop Bean นะคะ ปกติเราจะเห็นว่า Pop Bean เนี่ยจะต้องแบบเรียกว่าไงอะซื้อขวดโหลเนาะหลักพันแล้วก็มาเติมเติมเติมให้ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยอยู่ไปเจอกับ Pop Bean มาค่ะ นี่อย่างอันเนี้ยอยู่ซื้ออยู่ที่ชิ้นละ แปดสิบ บาทที่เป็น แตงโมแตงโมแตงโมนี่เลมอนไม่ใช่เมลอนนะจ๊ะเอ้ยนี่เป็น ลาบูบูนี่น่ารักมากเลย อิ๋วว่า แปดสิบ บาทถูกแล้วนะ มีคนถูกกว่านั้นอีกค่ะ พอเขาเป็น Pop Bean ไอศครีมอย่างนี้เลยนี่ ก็เลยจัดไปค่ะ สาม อันค่ะ อันละ ห้าสิบเก้า บาทก็จ่ายไป หกสิบ บาทมีเงินทอนกลับบ้านด้วยนะคะ เอ้ย ถูกมากอะไรมากมา เรามาแกะกันดีกว่า มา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  ของแท้นะจ๊ะของแท้ มา ฮู้ ยับเยินขนาดนี้ เขาว่ากันว่าถ้าเกิดแกะกล่องสุ่มที่เป็นแบบยับยับเยินเยินหรือกล่องบุบๆนะ จะเป็นตัว secret เรามาลุ้นกันจ้า หนึ่ง สอง สาม ซีไม่ซี ซีไม่ซี ดูดูดู <laughs> คือข้างในเขาก็มีอีกแล้ว <laughs> เขามี detail ข้างในอีก เป็นสีแดงจ้า Skullpanda อีกแล้ว คือคราวที่แล้วอ่ะก็จุ่มแตงโม แตงโม แตงโมเนี่ยก็เป็น Skullpanda ก่อนตอนแรก เออ นี่ก็ได้ Skullpanda อีกแล้วนะจ๊ะ สีแดงเจ้า เออ เขาก็จะมีนี่จ้ะ นี่แม่คุณ สวยเนาะ น่ารักอะ น้องเป็นไอติม นี่ ใช่ไหม แล้วเขาก็มีนี่ค่ะ เผื่อใครจะเอาไปใส่ไว้ในตู้ชงตู้โชว์นะคะ เขาก็จะมี แท่นบูชา ชุม เอาไว้บูชาแบบเหมือน feel ประมาณว่าแบบ ถวาย เอ่อ น้ำดงน้ำแดงอะไรอย่างนี้ให้กับลาบูบูของเราหรือแบบอะไรต่างๆนานาอย่างนี้เนาะ ก็เอาไปทำได้นะ น่ารักอะ น้อง Skullpanda คือไม่เคยซื้อ Skullpanda ที่เป็นโมเดลตัวๆเลยอะ เพราะรู้สึกว่าถ้าซื้อปุ๊บอะจะต้องเริ่มหนึ่งตัวปุ๊บจะไปยาวเลย ก็เลยไม่ได้ซื้อ นี่ มือสีเดียวกับเสื้ออิ๋วเลย <laughs> น่ารักเนาะ น้อง โฟกัสหน่อยกล้อง น้องน่ารักจังเลย อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็ถ้าเกิดแบบสมมติใครมีหลายอันเขาก็สามารถต่อเป็นจิ๊กซอว์ได้ด้วย เออ เก๋เนาะ น่ารักก็ลองไปหาจุ่มดูนะจ๊ะ เพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง จุ่มที่ถูกที่สุดใน Pop Mart หรือใครที่รู้สึกว่ามีของที่ถูกกว่านี้ก็มาบอกกันได้นะ Pop Mart มีอะไรดีๆบอกอีกด้วยนะ จุ่มในจุ่มเจอกันจ้า